ก็สวัสดีครับผมก็พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ผมก็จะมารีวิวตัวคุกกี้จิ้งจอกเก้าหางนะครับผมก็ถ้าพร้อมกันแล้วก็เชิญรับชมได้เลยครับ โอเคครับผมก็มาอยู่กันที่ skill ของเจ้าจิ้งจอกเก้าหางกันนะครับ skill มีชื่อว่าตีลังกานะเมื่อกลายร่างเนี่ยจะทำให้ศัตรูติด debuff ดึงดูดนะครับซึ่งจะมีหัวใจอยู่บนหัวของศัตรูนะ แล้วก็จะทำให้ศัตรูเนี่ยโจมตีเราไม่ได้นะครับ และเมื่อเรากดใช้เนี่ยความเสียหายหนึ่งครั้ง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็ เมื่อกลายร่างเป็นคุกกี้แล้วเนี่ยสามารถโจมตีได้ถึง สองร้อยสามสิบจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวถือว่าแรงมากนะครับ โอเคก็ไปดูกันในเกมดีกว่า โอเคครับผมก็มาอยู่ในเกมนะนี่ครับมาครับตีธรรมดาครับเราพันเจ็ดแต่เมื่อกลายร่างปุ๊บจะทำ damage รอบตัวนะครับ ซึ่ง damage รอบตัวเนี้ยจะทำ damage หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อย่างที่ผมบอกไปนะครับและตีอีก สองร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ นะ นี่ครับ ภาพ slow ปุ้งทำ damage หมู่นะครับติด critical ด้วยนี่ ไปครับผมนี่ประมาณนี้ครับ โอเคครับผมแล้วถ้าเพื่อนๆลองสังเกตดูนะเมื่อติด debuff เห็นไหมครับมีหัวใจอยู่บนหัวนะครับ ลองดูอีกทีนะครับจะมีหัวใจอยู่บนหัวของศัตรูนะครับ ตุ่มและจะทำให้ศัตรูโจมตีเราไม่ได้ชั่วขณะนะครับนี่ครับผมก็ผมถือว่าใช้ได้พอสมควรนะครับผม แต่ที่สำคัญครับคือมัน skill เข้าบอสครับผม ที่ผมไอ้นั่นนะก็คือมัน skill เข้าบอสนะครับแต่มาดูภาพ slow อีกทีนะ คือมัน skill เข้าบอสด้วยครับตอนแรกผมนึกว่าจะจะ skill ไม่เข้าบอสนะ สามารถชะงักบอสได้ด้วยนะครับถือว่าดีเลยทีเดียวนะครับเอาไปลง ดักไอ้นี่ได้นะครับ นี่ครับผมบอสติดหัวใจด้วยถือว่าโอเคครับเอาไป stun บอสนี่เองครับ โอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ข้อเสียกันดีกว่าครับ โอเคผมก็มาดูที่ข้อเสียของเจ้าจิ้งจอกเก้าหางกันเลยดีกว่าครับข้อเสียของเจ้าจิ้งจอกเก้าหางเนี่ยก็คือมันจะถอยลงไปข้างหลังครับผมนี่เห็นไหมมันจะถอยลงไปกองกลางครับแล้วก็ไปยิงไกลนะซึ่ง มันคล้ายๆใครมันคล้ายๆมัดแล่นครับซึ่งไม่ควรจะเอาไปยืนคู่มัดแล่นนั่นเองครับ ข้อเสียอีกอย่างมันก็คือมันบางครับผมซึ่งถ้าใครจะเล่นควรจะมีตัวแทงดีๆสักตัวนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวไปดูที่ท็อปปิ้งกันเลยดีกว่า ส่วนท็อปปิ้งที่แนะนำผมแนะนำเป็นพลังโจมตีสามกับความเร็วโจมตีสองนะครับซึ่งสองอันนี้มันจะทำให้เข้ากับ skill ของมันได้พอดีนะครับซึ่งต้องให้มันตีเร็วๆครับเพื่อที่จะรีด damage ของมันตอนที่มันถอยออกไปตรงเป็นกองกลางนะครับผมโอเคครับก็จะประมาณนี้ครับ โอเคผมแล้วก็ถ้าใครที่ชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบาย